สวัสดีตอนเช้านะครับสวัสดี ช่วงเช้าๆนะครับของวันที่ 15 วันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายนนะครับ ตื่นนอนกันหรือยังครับ รักษาสุขภาพกันทุกคนนะ วันอาทิตย์วันนี้นะเป็นวันหยุดนะ หลายๆคนก็นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะครับ หรือว่าหลายๆคนก็ เดินทางกลับบ้านไป เยี่ยม ญาติเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่หรือว่าเดินทางท่องเที่ยวอะไรก็บลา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 นะฮะแต่ละคนนะครับ และที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองนะฮะ สำหรับใคร ที่อยู่บ้านนะครับ หรือว่าใครที่กำลังเปิด YouTube อยู่ดูช่องอยู่นะฮะก็จะเห็นคลิปนี้นะฮะ ผมก็จะพาดูสวนนะครับในแต่ละวันแต่ละวันนะฮะ เราก็มาดูอะไรสีเขียวๆนะฮะเจริญหูเจริญตาสบายตาสบายใจนะครับ ใครที่มีเรื่องไม่สบายใจนะก็ให้โยนมันทิ้งไปเลยนะครับ มาเดินดูพันต้นไม้ เดินดูต้นไม้ให้มันสบายสบายจาสบายตาสบายตาสบายจาว่าซั่นทุกคน สบายตานะฮะจากับตารวมกัน นะฮะใจกับตารวมกันก็เลยเป็นจานะฮะ วันนี้นะครับพี่สาวได้ ย้าย อีพิภูฉีกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะคือย้ายจากมุมโน้นนะครับโน่นย้ายจากมุมโน้น ที่อยู่ตรง ที่เดิมของมันนะครับ มันจะเกิดคู่กันกับแผ่นนี้นะครับ ย้ายไปทั้งฟอร์มเลยนะครับ ย้ายง่ายนะครับเวลาที่มันไอเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับเขาก็จะตัดตรงนี้ไปนะครับ เนี่ย เลย จะตัดไปนะครับ แล้วฟอร์มนี้แบบรากมันก็อยู่ในกระถางนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า เขาย้ายไปไหนนะครับ นี่แหละครับสวนเราอ่ะก็แบบ อยากย้ายอะไรก็ย้ายอยากปลูกอะไรก็ปลูกนะปลูกไปตามประสาไม่มีแบบ แบบ พิธีรีตองอะไรมากมายอะไรอย่างนั้นนะฮะ ก็คืออยากปลูกตรงไหนก็ปลูกอยากเอาไปตรงไหนก็เอาไปนะฮะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องดูความเหมาะสมของ พืชของเราด้วยนะครับอยู่ทางโน้นเดี๋ยวพาไปดูแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวแวะไปดูเลม่อนก่อนนะครับ เลม่อนเนี่ย กิ่งตอนเขาพร้อมส่งอยู่นะทุกคน ดูเมื่อวานร่วงไปลูกหนึ่งนะฮะก็คือญี่ปุ่นร่วงไปนะครับ เนี่ยนะฮะญี่ปุ่นร่วงไปแล้วนะครับ กิ่งตอนนะครับเริ่มออกรากแล้วว่างั้นนะฮะ ได้รับแจ้งมาว่าเริ่มออกรากแล้วนะครับ ถ้ามาเริ่มออกรากแล้วนะหลังจากที่เหลือส่งให้ทุกคนนะครับ เหลือส่งให้ทุกคนก็จะ เอาลงกระถางนะครับขยายต่อไปนะครับ นี่คือเอาลงกระถาง นะฮะ ตัวที่ออกดอกก็มีนะ ช่อที่ออกดอกอะครับ เนี่ยนะฮะ ตรงออกดอกก็ออกดอกไปนะครับ ตรง โตก็โตไปสุกก็สุกไปนะครับ ตลอดทั้งปีตลอดทั้งชาติเลยนะ <chuckles> นะฮะเนี่ยออกอีกแล้วเนี่ยนะฮะ ดูเขาออกดอกแบบไอ้นี่เลยนะครับเขาพร้อมที่จะแบบ ออกดอกออกผลิตผลมาให้เรากินเลยนะ ครับ สำหรับเลม่อนเนี่ย ถ้าใครแบบ อยากเอาไปปลูกนะครับ หรือว่าอยากได้ ก็ทักมานะครับ นี่เลย เมื่อวานหล่นไปแล้ว ญี่ปุ่นนะฮะ นี่หล่นไปตรงนี้นะฮะ เอาไปชิมดู ติดใจเลยนะครับ แบบมันเหมือนส้มเช้ง และแบบน้ำมันเยอะๆเลยนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็ออกดอกเยอะเนี่ย แต่กิน เอ๊ะเหมือนมันจะเอาไปต้มน้ำกินได้เปล่ามันเป็นยานะ ได้ยินว่าเป็นยานะ นะ เหมือนมันจะเป็นยานะชบาเนี่ย รักษาพวกอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลดูให้นะครับ นี่ ก็คือพาดูต้นไม้ใบหญ้าอย่างครับ ดูกับสีเขียวๆนะครับ สบายหูสบายตาอะไรอย่างเงี้ย นี่ ตรงที่ย้ายมาใหม่นะครับ ก็คือให้เขาขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ ให้เขาขึ้นตรงนี้กำลังรดน้ำอยู่
แต่ว่าเดี๋ยวจะมีอีก เดี๋ยวกำลังล่อยอดเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวกำลังล่อยอดเนี้ยเดี๋ยวจะให้ขึ้นแบบเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวจะได้อีกยอดหนึ่ง เดี๋ยวถ้าลากลงเสร็จแล้วก็ตัดแล้วก็จะมีอีกยอดโผล่มา
ก็คือเอามาปลูกตรงนี้แล้วก็จะตัดยอดเหรอ
เออใช่เดี๋ยวรอให้ราก เดินก่อน
นะฮะก็คือเรา เนี่ยแหละครับ มีเวลาว่างก็จะทำถ้ามีงานเร่งงานด่วนก็ไปทำอย่างอื่นนะฮะ เอาเงินเอาทองนะฮะ นี่คือประทัดดอยนะครับเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันเป็นดอกเราได้เห็นแน่นอนนะครับ จะถ่ายให้เห็นแน่นอนนะฮะ นี่คือในโซนข้างหน้าแล้วนะครับเหนือชบาเนี่ยมันอะไรนะมีสรรพคุณอะไรนะ
ที่จริงอ่ะเขาใช้เป็นชานะต่างประเทศอ่ะ
อ๋อชาชบานี่เหรอ
ใช่
บำรุงปอดปะ
ใช่ บำรุงเลือดอะไรเงี้ย
เนี่ยชบาเอาไปตากแห้งทำเป็นชาดอกไม้บำรุงปอดบำรุงเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยคาเมเลียกำลังออกดอก ตรงนี้
อ๋อเดี๋ยวไป
คาเมเลียดอกนี้นะ
นะฮะ นี่คือในโซนข้างหน้าแล้วนะทุกคนโซนข้างหน้าแล้ว เนี่ยเห็นไหม ต้นสักเนี่ยเพิ่งตัดไปอ่ะออกยอดอีกแล้วเนี่ยทุกคน หน้าฝนนะถึงบอกว่าอะไรแบบมันเจริญเร็วเร็ว ออกดอกออกอะไรเร็วนะฮะเจริญเร็ว นี่ก็ลีกวนยูนะครับแบบเธอก็ชอบแดดนะฮะ เธอก็ชอบแดดเธอก็แบบเจริญงอกงามนะฮะนู่นคลุมไปถึงยอดขนุนแล้วต้นขนุนแล้วอะครับ เนี่ยนะฮะ ลีกวนยูนะครับ ถ้าตัดออก ตัดเนี่ยเขาก็จะแตก ยอดแตกอะไรออกมาเยอะเลยนะดู แตกออกเป็นหลายทางนะฮะ นี่ก็น้องฝรั่งด่างนะครับ เขาไม่ได้มีดีแค่ด่างที่ใบนะ เขาจะด่างที่ลูกด้วยนะครับรอชิมนะโตเร็วๆรอชิมนะโตเร็วๆน้องฝรั่งด่าง เนี่ยพูดกับเขาเขาเข้าใจนะ <laughs> จะบ้าปะ <laughs> ลีกวนยูเนี่ยฮะแล้วก็ต้นเนี้ยเหมือน น่าจะเป็นเหลืองชัชวาลนะใบเนี่ยดกมากนะฮะ โซนนี้ผมคิดว่าผมจะมาขายอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าแบบทำเลมันดีอะทุกคน โซนเนี้ยโอ้โหดูเขาปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานขึ้นดอยแน่เลยเนี่ยคน แบบ เหมือนคนมีอายุทั้งนั้นเลย นะฮะ เขาปั่นจักรยานกันนะฮะตรงไปข้ามสะพานไปนะก็คือจะเป็น ศูนย์ราชการนะครับในโซนศูนย์ราชการนะครับส่วนทางด้านขวามือด้านนั้นนะฮะก็คือจะไปวงแหวนรอบ2นะครับแล้วก็ ถ้ามาจากทางด้านขวามือนะฮะก็คือจะเป็น ของ มาจากซูเปอร์ไฮเวย์นะครับ โน่นเลยนะครับยอดดอย วันนี้ยอดดอย มีเมฆนะครับมีเมฆลงมาปกคลุมนิดหน่อยนะฮะ ยอดดอยนะครับ แต่ตีนดอยนี่โล่งเลยนะฮะเดี๋ยวช่วง สายๆมาก็คงจะแบบหายนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับมาดูเช้าบรรยากาศของเชียงใหม่นะครับถนนหนทางของเชียงใหม่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นใครที่อยู่ เหนือใต้ออกตกนะฮะก็มาดูถนนหนทางนะครับจะได้เห็นชีวิตวิถีของชาวเชียงใหม่นะครับ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงคาเมเลียนะครับ พี่สาวว่าคาเมเลียออกดอกแล้วนะครับ ผมตั้งกล้องไลฟ์เมื่อคืนเนี่ย 5 ชั่วโมงอะ ไลฟ์ตั้งแต่บ่าย 2
อันนี้เปลี่ยนมุมสนเลื้อย เปลี่ยนออกมาข้างนอกหน่อย เปลี่ยนแผนใหม่
เออ ใช่ ดีนะไม่เลื้อยไปทางนั้นนะมันเลื้อยลงทางนี้มันไม่ได้โชว์มัน แต่ก่อนสนเลื้อยเนี่ยเขาจะเลื้อยไปทางโน้นนะฮะ มันจะไม่เห็นความสวยงามของเขา แต่พอมาด้านนี้เห็นไหมฮะ เด่นเลยนะครับ นี่เป็นสนเลื้อยนะครับ เขาจะไม่ยืนต้นนะครับ สนเลื้อยไม่ใช่สนเลื้อยแคะนะ สนเลื้อยธรรมดานะครับ แล้วตรงนั้นเป็นสนอะไรอ่ะ เนี่ย
นี่เหรอ
เออ
สนเลื้อยเหมือนกัน
สนเลื้อยแคะเหรอ
น่าจะใช่
เนาะ เนี่ยตรงเนี้ย
เลี้ยงมานานแล้ว
ก็เป็นสนเลื้อยเหมือนกัน
เป็นสวนเลื้อยแต่ว่าสวนเลื้อยแคะ
เอ๊ะ แคะมันน่าจะเล็กกว่านี้ไหม
ไม่แน่ใจ
นี่เป็นสวนเลม่อนนะทุกคน พอจับแล้วจะหอมนะฮะ เนี่ย จับแล้วจะหอมเหมือนแบบกลิ่นตะไคร้หอมเลยนะฮะ นี่แหละครับ ก็มาดูต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็มาพูดคุยกับเขานะครับ ที่จริงเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนเราเนี่ยแหละฮะ จะจับจะอะไรเขาทั้งทีก็จับเบาๆนะครับ เดี๋ยวเขาเจ็บนะฮะ ทุกคน <chuckles> ทุกคนอย่าว่าผมบ้านะ ผมก็มีโลกของผมนะฮะ ผมไม่ค่อยไปสนใจกับเรื่องของคนอื่นเท่าไหร่นะฮะ ผมจะแบบมีโลกของผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ถ้ามันแก่มันจะมีไข่ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
ไข่ยังไงอะ
มีไข่ใต้ท้องมันอะใต้ท้องอย่างนี้มันอะเออถ้ามันแก่ตัวน่ะอันนี้มันเออมันเป็นรูปนก
เหรอ ไข่เหมือนไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไข่กลมๆอ่ะไข่กลมๆติดตูดมันเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ
นี่ต้น Lucky Bird อะทุกคนที่ผมถามอะ
จริงมันเป็นไม้มงคลนะ
ที่ผมถามอะ
ชื่อมันชื่ออะไรไม่รู้
ช่วยเรื่องอะไรอะ Lucky Bird ก็นกโชคดี
เป็นไม้มงคล
ก็ คงจะช่วยในเรื่องของโชคดีโชคลาภอะไรเนี่ยละมั้งทุกคน
เป็นไม้มงคลไม้
เนี่ยมันจะเป็นรูปนกนะฮะ มันจะเป็นนก เนี่ย จะถ่ายยังไงถึงจะเห็นชัดๆเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นรูปนกอะทุกคน แล้วพอมันแบบแก่ๆตัวเนี่ย มันก็จะมีไข่ออกมาที่ตูดด้วยว่างั้นนะพี่สาวบอก
ไข่เป็นเมล็ดอ่ะ
ไข่อะก็คือเป็นเมล็ดของมัน
ไข่เล็กๆเหมือนไข่จิ้งจก
อ๋อ ไข่เล็กๆเหมือนไข่จิ้งจกว่าซั่นทุกคน นะต้น Lucky Bird นะครับ เป็นไม้มงคลนะฮะ ดูฟังชื่อเขานะครับ ฟังชื่อเขาก็เป็นแบบ Lucky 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 Bird นะครับ นี่ ต้นคาเมเลีย ตัวนี้ออกดอกแล้ว ไหนอ๋อก็ดอกตูมยังไม่บาน เดี๋ยวให้มันบานก่อนได้เห็นแน่นอน เนี่ย คาเมเลียนะฮะ คาเมเลียออกดอกแล้ว โอเคทุกคนครับก็ มาอัปเดต วันละเล็กวันละน้อยนะครับให้ทุกคนได้เห็นนะฮะ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับของสวนของเรานะครับสวนของเราก็เป็นสวนธรรมดานี่แหละครับไม่ได้เลิศหรูไม่ได้แบบ อะไรนู่นนี่นั่นมากมายนะครับเราก็ปลูกไปตาม วิถีภูมิปัญญาของเราเนี่ยแหละครับตอนนี้ให้เห็นถึงลำไยนะครับแต่แบบร่วงเยอะมากเลยทุกคน ร่วงลงมาดินเยอะมากเลยนะครับ นะฮะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวเวลา ผมอัพคลิปต่อไปนะครับจะได้มาดูคลิปด้วยกันนะครับ จะได้มามีความสุขกับต้นไม้ใบหญ้าด้วยกันนะครับทุกคน นะฮะ โอเคนะครับ ไปนะครับสวัสดีครับ